สเต็ปต่อมานะคะ เมื่อมีการจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายแล้ว เราก็ต้องดูว่ารายการที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ถ้ามีรับเงินเราก็มารับเงินนะคะ ถ้าไม่มีรับเงินเราก็ไม่ต้องรับนะคะ แล้วถ้ามีค่าใช้จ่ายในส่วนที่แม่แจ้งเราก็มารับ สมมุติว่าแม่แจ้งค่าใช้จ่ายมาให้นะคะ วันที่ยี่สิบห้า ก็เปลี่ยนเลขที่ เปลี่ยนวันที่นะคะ เปลี่ยนวันที่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนรายการบันทึกบัญชีเป็นแม่แจ้งค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ สมมุติว่าแม่แจ้งเดือนค่าตอบแทนนะคะ เราก็เลือกเงินเดือนค่าตอบแทนนะคะ ถ้ามันมีข้อมูลลักษณะนี้นะคะ ให้เรากดล้างข้อมูลออกไปก่อน บันทึกข้อมูลใหม่นะคะ ใส่จำนวนเงินนะคะ เงินเดือน ใส่จำนวนเงินค่าตอบแทนนะคะ แล้วก็ ใส่ยอดรายได้เงินช่วยเหลือนะคะ แล้วก็กด บัญชีหนึ่งครั้งนะคะ สมมุติว่าแม่แจ้งค่าไฟฟ้าอีกนะคะ เราก็บันทึกต่อนะคะ บันทึกต่อ เปลี่ยนเลขที่ เปลี่ยนวันที่ เปลี่ยนคำอธิบายรายการ ที่จะเปลี่ยนคำอธิบายรายการ ถ้ามันมีข้อมูลอยู่แบบนี้นะคะ เรากดล้างออกไปเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะ แม่แจ้งค่าอะไรอ่ะสมมุติว่า ค่าไฟฟ้าต่ออ่ะเราก็เดบิตค่าไฟฟ้านะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็กดปุ่มบันทึกบัญชีหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือ การบันทึกบัญชีของเดือนตุลาแล้วเราก็มาตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะคะ ที่รวมบันทึกรวมบันทึกปีนะคะ รวมบันทึกทั้งปี ตรวจดูว่ารายการที่เราบันทึกนะครบถ้วนตามรายการที่เกิดขึ้นไหมนะคะ ถ้าครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะไปออกรายงานนะคะ